สวัสดีครับไปรุ่นครับ อิสานบ้านดงน้อย แรงนี้ก็จี พาพี่พาน้องยามเลาะหนู มื้อนี้พร้อมกับน้องไผ่ รอเบิ่งหาเทียมมันโดนเราบ่ได้ใส่ตั้งแต่โอ้เป็นเดือน เอาพี่น้องยามนำกันหาเทียมมันสิได้จับแค่หางบ่มื้อนี้ ไป นี่เอาไป เดี๋ยวจับหางก่อน มาแล้ว เตรียมมือเข้า เตรียมมือพี่น้องเดี๋ยวจับหางแล้ว เอาเยอะข้าวกัน หนึ่งหาง มาแล้วหนึ่งแต้ม หางสองแล้ว หางที่สองลงไป เดี๋ยวผมจับมันก่อน แต้มสองมาแล้ว งามๆเลยหลุดเดียวกันเป๊ะ แต้มสอง ไปกระทุง ก็ดีๆพองามจัง โอ้ชอบมัน โอ้เสียบแน่นเลย ยังติงบ่ได้ เอาละของกัน สามแต้ม เห็นว่าไฟสองที่สาม ได้หรือสองมันบ่
แม่น
สามแต้มนี่เลยเนาะ
แม่น
ยับมันออกพี่น้องเอ้ย โอ้ วิจุด วันมัดเน้นเน้นแล้วยังออกมาข้างนอกเสืออยู่ เอาสามแต้ม มัดไม้กันบ่นี่ เอา แต้มที่สี่ บ่วงขาดเลยวะเนาะ มันมาจากคุณแล้ว มาจากข้างคุณ แต้มที่สี่แล้ว เดี๋ยวเอาเยอะข้าวก็คือ แต้มสี่ อากาศร้อนครับมึง เอาเนี่ยที่มันดิ่นดีเว้ย ว่าเตรียมหาแล้วห้อง เตรียมหามาแล้ว ของงามมันอะไรพ่องาม พ่อดื้อๆตัวนี้ โอ้หาแต้มนี่แล้ว แต้มหามาแล้วรุ่นเดียวกันเด๊ะๆเลยงั้น บึบ บึบ นี่ว่าสวนออกมาเด้อ มันน้ำหนองไผ่เนี่ยเดี๋ยวเบิ่ง หาแต้มอยู่พี่น้อง รุ่นเบิ่งสิได้ หกแต้มบ่ ขึ้นนี่ได้อยู่หาแต้มอยู่ครับนี่มีอยู่หาแต้มพร้อมงามนี่ล่ะ มื้อเช้าพี่น้องยังไม่พยายามนำกันว่าสิได้กี่แต้มบ่เนาะ แต่ว่าคืนนี้ก็ถือว่าหมานแล้วเด้ ถือว่าสมหนสมควรอยู่ โดนๆดอกหาอยู่หากินเดือนนึงก็ถือว่าบ่ ผ่าน อื่นพอกันเดียวหนึ่งราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีพี่น้อง นี่ตัวมีตัวยิน แต้มที่หก 16 10โอ้18 19ตัวนี้ พ่องาม พ่องามพ่อกำลัง เป็นสาวตัวนี้ แต้มที่หกอะ เข้าบ้านห้องไปเลย สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องสวัสดีตอน ถือว่าเช้าบ่แม่นดอกตะเว้นขึ้นกำลังห้ามขึ้นพี่น้องเอ้ย มื้อคืนก็ถือว่าได้หกแต้ม หกแต้มหกโตอยู่ก็ใครอยู่ มาลุ้นกันเช้านี่ นี่ล่ะน้ำขอบสายอยู่หน้าหน่อยนี่เพิ่นเดือนเนาะเอิ้นกันแต่อยู่หน้าหน่อย ลองเบิ่งว่า เสียงหยัง คือจอดจอดนี่ แม่นคักๆเด้อนี่ซื่อนี่ แม่น เอาลองเบิ่งหาเที่ยวหมัน รอเบิ่งก่อน คือดังจอดๆบนหนึ่ง มันบ่แม่นพี่น้อง มันจะบ่วง อยู่ในนี่ละตัวที่มันตัวความงามนี่เลยบุ นี่เราก่อน แต้มเปียดพี่น้อง โอ้ยพี่แล้ว เดี๋ยวไปรุ่นเอาข้าวกันเด้อ จะได้กระเด็ด เห็นละ8 แต้มพี่น้อง ถือว่าใครอยู่8 แต้มมาแล้ว เอารอเบิ่งว่าสิได้เห็นมีแต้ม10บ่ ถ้านี่ปกติพวกนี้มันสิบ่ได้กู้บ่วงเลยเด้ ที่นั่นเลย เก็บไว้ก่อนเพราะว่ามันติดอยู่ใกล้บ้านใกล้หน้าเจ้าของ ลองเบิ่งว่าสิหมานบ่ สิตื้มอีกบ่ จักหางสองหางบ่เนาะ พี่น้องใส่ติด เดี๋ยวปล่อยปลาพุ่นเห็นปลาอยู่สวนนินพระละมืดๆทางเพิ่น หาอยู่หากินโดนๆได้ออกล่าออก หาก็ ให้อยู่ ใส่ถิ่มไว้น้ำมุน ก็เหลืออีกล็อกหนึงอยู่ พุ่นละอยู่ติดสา อยู่สวนดินผาลำ ยังดีๆอยู่ ไปลองเบิ่ง มาแล้วแปดหางแปดแต้ม ตัวพ่วงงามโอ้ขากอยู่ แต้มที่เก้า ถือว่าเก้าดี10ดีแล้วครับพี่น้องลองเบิ่งสิมี10ดีบ่ ได้ดอกเก้า ไปรุ่นกันอีก ใส่แบบติดๆกันเลยไปรุ่น ลักบ่วงลักอยู่นี่เนาะไปรุ่นใส่บ้าน หาบ่เห็นกับน้องไผ วนหากันอยู่ดิ ว่ามันอยู่ไสอยู่ไสก็ว่ามันใส่ตามหลักมันก็ต้องระยะนี้ล่ะ แต่ว่าโฟมนี่เห็นอยู่ ตัวบ่วงหลักบ่เห็น หายใส่บุ พาไปใส่บุมันบักเทื่อโบบุ ถือว่าไข่อยู่ โดนๆเดี๋ยวหาอยู่หากิน รอเบิ่งรอบ ขอบสามขอบสุดท้าย ที่มันรุ่นใส่ไว้ มันขึ้นกัน ไข่อยู่ตัวได้ไข่อยู่ นี่ยังนิ่งอยู่ บ่กู้บ่วงดอกเพราะว่า เก็บไว้ ยามจังมาได้มาบ่ได้ใส่ยาก จังคอยตกแต่งบ่วง มันสิได้เก้าแต้มเท่านี้บ่หึ สิได้เก้าดีบ่จะบ่ได้10ดีตัวนี้ สิได้มาตัดหญ้าไปไถงัวอยู่ กำลังงาม เสื้อแดงเกี่ยวไว้ใส่ละเพิ่น ไปทางไหนล่ะ โอ้ ตัวนี้ห้อยคนใหม่ๆอยู่นี่ เดี๋ยวบ่วงเฮาลักเฮาไอ้นี่ละ ไอ้เทียมมีรุ่นมือแรง นี่ละใส่ติดนี่ละพี่น้อง โอ้ยลงยังคือยาวใช่ ลงไปแต่ เป็นไอ้หลักอยู่แถวนี้ ปกติ ไป โอ้หมูเจ็บตกนี่ เผยรุ่นนำมาหาลักบ่วงก่อน นี่แม่โฟมมันไหม มันก็อยู่ประมาณนี้นะมันคนเสียบ่วงคือบ่วงไม่ได้เสียเดี๋ยวนี้ลักบ่วงก็ได้ มันก็โคกปานนี้มันสิได้ไปไกลอยู่บ่เนาะ เงือดไหลแท้ มันสั่นจีดีทั้งเทียนเจ้าของมันหลงหมองเองซื่อๆเด้ บ่หลงนะ ใส่แล้วยังจกโฟมเสียบไหม ไปก็สิได้ไปได้ไกลเป็นได้ขันบ่ ย่านเวทของยอง เสียซื่อๆนี่นะ เขามันขาดนี่ว่าใครอยู่ดิ ไปก็สิได้พ่อ3 9อยู่บ่6ปัน มันตัวใหญ่ๆถือขาดไปยังไข่อยู่ดิ เสียดายมันดอกว่า ถ้าเทียมมันนั่น บ่ขาด แต่มันขาดมันไข่ โอ้ไปเลยเนาะ ฮะ ถือว่า บ่หมันไปอยู่ท่านพี่เนาะ ออกมานำเงินหน้าบ่ ถือว่าได้เก่าแต้มเก่าหาง ก็ถือว่าใครอยู่พี่น้องไปะเฮาไปสรุปพุ่นละ เป็นนายไงเฮาพุ่นละพี่น้องผู้ใหญ่บ้านกำลังประกาศ สรุปผลงานที่ ได้พี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่ถือว่าสมหนสมควรเติบอยู่ โดดเดี๋ยวออกหาอยู่หากินทีหนึ่ง ก็บ่ใครมีเวลาปานใดเพราะว่า ไปเฮ็ดนั่นนั่นเฮ็ดนั่นนี่อยู่เรื่อยพี่น้องก็เลยบ่ได้ทันได้ออกไปหา ก็ถือว่า พอดีไปฝากไปต้อน น้องมะลิ รุ่นนี้พอดีเลย18 19พร้อมงามพอดีกินประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณพี่น้องครับขอให้พี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคน ก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮา จงมีแต่ความสุขความเจริญ จะได้เช้านี้มื้อนี้วัยรุ่นครับ สวัสดีครับ